ตอบคำถามนี้ได้รวยขึ้นแน่นอน คลิปนี้จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากประสบความสำเร็จมากกว่าเดิม อยากมีรายได้เพิ่ม อยากได้เงินเดือนขึ้น คุณต้องตอบคำถามได้ครับว่า วันนี้คุณสร้างคุณค่าให้ใครเพิ่ม หรือแก้ปัญหาให้ใครเพิ่มหรือเปล่า ต้องตอบให้ได้ครับ ถ้าคุณทำงานประจำคุณบอกว่าคุณอยากได้เงินเดือนเพิ่ม คุณต้องตอบคำถามให้ได้นะว่าคุณแก้ปัญหาอะไรให้กับเจ้านาย ให้กับบริษัท สร้างคุณค่าอะไรให้เจ้านายให้บริษัทเพิ่มได้มากกว่านี้หรือเปล่า ใจเขาใจเราครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นหัวหน้าล่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของบริษัทล่ะ พนักงานหนึ่งคนมาขอเงินเดือนขึ้นเนี่ย โดยที่ไม่ทำคุณค่าอะไรให้เพิ่มเลยเนี่ย เหตุผลอะไรที่จะเพิ่มให้ครับ ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยลองเอาไปคิดเอาไปตกผลึกดู ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ อยากจะขายดีกว่านี้ อยากจะเพิ่มราคาสินค้าของเราได้ครับ แต่ต้องตอบให้ได้ก่อนว่าการเพิ่มราคาครั้งนี้เนี่ยมันสร้างคุณค่าอะไรให้สินค้าคุณหรือเปล่า บริการคุณหรือเปล่า ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาได้อะไรเพิ่มอ่ะ หรือคุณบอกคุณอยากขายดีกว่าเดิม มันก็อาจจะต้องเพิ่มเรื่องของปริมาณลูกค้า คุณแก้ปัญหาให้กับลูกค้าปริมาณมากขึ้นได้หรือเปล่า ถ้ามันไม่นะฮะไม่รู้จะเอาเหตุผลอะไรเลยมาเพิ่มมูลค่า เพิ่มราคา เพิ่มยอดขาย ฉะนั้นก่อนที่จะขอรายได้ ได้รายได้เพิ่ม ให้ตอบ 2คำถามนี้ให้ได้ก่อน รับรองรวยขึ้นอย่างแน่นอน